ศาสตราจารย์พิเศษวิศิษฏ์ วิศิษฏ์สรอรรถ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แถลงโครงการผลการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ MICS Multiple Indicator Cluster Survey ซึ่งจัดทำครั้งที่ ห้า ของประเทศไทย นับเป็นการสำรวจระดับประเทศที่ครอบคลุมตัวอย่างประชากรเด็กและสตรีที่ใหญ่ที่สุด ดำเนินงานโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ ร่วมกับองค์การยูนิเซฟ เพื่อแสดงความก้าวหน้าด้านเด็กและสตรีในประเทศไทย ล่าสุดชี้ประเทศไทยมีอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพิ่มมากขึ้น การคลอดในวัยรุ่นและการลงโทษเด็กด้วยความรุนแรงลดลง แต่แนวโน้มการศึกษาและพัฒนาของเด็กยังน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะการใช้เวลาของเด็กในการเล่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยมี ดร.ปิยนุช วุฒิสร ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ พร้อมด้วยนางคยอง ซอนคิม ผู้อำนวยการองค์การยูนิเซฟประเทศไทย ร่วมงาน
การ change ในปัจจุบันเป็นเรื่อง intervention ธรรมดาที่เราก็พยายามจะทำแต่ว่าสิ่งที่ทางยูนิเซฟกับทางสำนักงานสถิติแห่งชาติได้เริ่มดำเนินการมาตลอดเวลาเนี่ยเป็นข้อมูลที่จะมีความสำคัญนะครับที่จะทำให้เราได้ทราบในหลายๆปัจจัยมันไม่ได้มีปัจจัยเดียวกันทุกสิ่งมีความหลากหลายในการดำเนินการ แน่นอนครับ ข้อมูลหลายๆข้อมูลที่เราทำการสำรวจในวันนี้ เป็นข้อมูลที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีสิ่งที่ดีขึ้นแต่ผมคิดว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ประเด็นสำคัญมันก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถที่จะเริ่มวัด ข้อมูลต่างๆ indicator ต่างๆมันทำให้เราสามารถที่จะเริ่ม คิดถึงแนวทางในการที่จะเปลี่ยนนะครับทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นได้ที่เขาบอกว่า if you can measure it you can manage it และถ้าคุณ manage it คุณจะมีโอกาสที่คุณจะ change it เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าการสำรวจเนี่ยเป็นเรื่องของการแต่งงาน เป็นการสำเร็จในขั้นต้นเพื่อทำให้เราเริ่มมองไปด้านหน้าแล้วก็กลับมาในการที่จะแก้ไขปัญหา